การฟังหูไว้หูเนี่ยจะป้องกันนรกได้เยอะเลยนะโยม นะสรงน้ำเสร็จแล้วเนี่ยน้ำเข้าหูไปข้างนึง นะรู้เลยนะโยมว่าคนที่น้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย นะไม่ทราบว่าจะเป็นเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าคนวัยกลางคนก็เป็นเนี่ยไปหาหมอแล้วส่วนใหญ่หมอจะบอกว่าคนกลุ่มนี้จะเดินแบบเอียงๆแล้วก็เซเซน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยเอียงเอียงเซเซอาตมาก็ลองมานั่งวิเคราะห์ธรรมะด้วยกัน พิจารณาตรงนี้ว่าคนที่ลำเอียงเพราะบางทีเนี่ยฟังฝั่งหนึ่งฟังฝ่ายหนึ่งน้ำหนักมันของการฟังคนคนหนึ่งพูดอย่างเดียวพูดกรอกหูมาแต่ไม่ได้ฟังอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เผื่อหูไว้ นะก็เลยทำให้นึกถึงว่าใช่สิถ้าคนที่ฟังหูแล้วไม่ได้ไว้หูมันก็เลยกลายเป็นว่าเอียงไปฝั่งนี้แล้วยิ่งถ้าใจเนี่ยมีอคติสี่อย่างลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะโกรธลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะกลัว นะถ้าหากว่ามีอคติสี่อย่างนี้แล้วต่อให้มีข้อมูลครบสองหูได้ยินฝั่งนี้ด้วยได้ยินฝั่งนี้ด้วยแต่ถ้าใจมันเอียงซะแล้วเนี่ยนะเป็นผู้ใหญ่ก็เสียคนเป็นลูกน้องก็เสียคนเป็นพ่อแม่เป็นลูกหลานก็เสียคนเพราะว่าฟังหู แล้วหูหนึ่งก็มีก็ฟังเหมือนกันก็จริงแต่ใจมันลำเอียงแต่ถ้าป้องกันเบื้องต้นก่อนทุกท่านก็คงจะทราบเหมือนกันแหละนะโยมว่าถ้าเราฟังฝ่ายหนึ่งแล้วก็เผื่อใจไว้ว่าเดี๋ยวเราจะฟังอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะเราจะไม่ฟังฝ่ายเดียวแบบกลายเป็นคนเอียงไปเหมือนคนที่น้ำในหูไม่เท่ากันนะ <laughs> มีอะไรที่มันไม่เท่ากันในหูมันก็ต้องพิจารณาตรงนี้แหละโยมว่า เราทุกท่านถ้าหากว่าเราจะไม่เป็นคนที่เข้าฝ่ายหนึ่ง นะอยู่ฝ่ายหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็สร้างบาปสร้างเวรสร้างกรรมกับเขา มันก็พาให้ไปตกนรกประตูนรกมันก็เปิดกว้างเพราะฟังหูแต่ไม่ยอมที่จะเผื่อใจที่จะอีกหูหนึ่งกลายเป็นคนลำเอียง แล้วยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่ด้วยโอ้โหโยมยิ่งสร้างกรรมได้หนักมากกว่าใครๆทั้งสิ้นเลยทีเดียว ดังนั้นตรงนี้โยมก็จึงให้เราวิเคราะห์พิจารณาร่วมกันนะโยมนะว่าเกิดมาชาตินี้นะเราจะพยายามอาตมาก็กำลังฝึกอยู่นะไม่ได้เก่งอะไรมากมายกำลังฝึกอยู่ว่าเราได้ยินอะไรมา ถึงเราจะไม่มีโอกาสได้ฟังอีกฝ่ายหนึ่งนะเราดูจากสื่อฟังจากสื่อแต่เราจะเผื่อใจไว้อีกฝ่ายหนึ่งว่า โลกนี้มันคงไม่มีคือคนทุกคนก็คงจะหวังดีแหละแต่วิธีการปฏิบัติของเขาอ่ะมันก็อาจ จะไม่ถูกต้องตามกฎหมายมันอาจจะไม่ถูกต้องตามศีลธรรมแต่เขาคงมีเหตุผลของเขาก็นึกด้วยความสงสารว่ามันก็สงสารก็รับเวรรับกรรมไปก็แล้วกันนะแต่จะไม่ไปโกรธไม่ไปโมโหโทโสอะไรนะด้วยความสงสารเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ได้ฟังเหตุผลจากเขาแต่เราฟังจากสื่อที่เต็มหูไปหมดแต่เรามองด้วยใจเป็นกลางไม่มีอคติสี่อย่างลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะโกรธลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะหลง นะก็อย่างเนี้ยโยมมันก็ทำให้เราเนี่ยประตูนรกมันก็อาจจะไม่เปิดกว้างนักเพราะใจของเราเนี่ยเป็นกลางๆไว้ถึงจะมีโอกาสฟังฝั่งเดียวเราก็จะไม่โซเซเหมือนคนที่น้ำในหูไม่เท่ากันแต่ไม่ใช่ว่าคนที่น้ำในหูไม่เท่ากันเป็นคนไม่ดีนะยกตัวอย่างอุปมาให้เห็นนะหลังจากสรงน้ำเสร็จแล้วก็ได้ข้อคิดเล็กน้อย นะแต่เดี๋ยวเขาก็คงจะออก ถ้าสะเทือนแรงไปนี่ก็สมองจะกระทบกระเทือนเดี๋ยวเลยกลายเป็นน้ำออกจากหูแล้วสมองก็ไหลมาด้วยก็ยุ่งเหมือนกัน นะก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆไม่ได้ประสงค์จะสอนใครตั้งใจจะสอนตัวเองแต่เรารับรู้ร่วมกันไปก็เป็นประโยชน์ร่วมกันเป็นบารมีร่วมกันนะโยมนะ อนุโมทนาบุญจริงๆสาธุ